อันนี้น่าจะเป็นโทรศัพท์อ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่น่าจะเป็นโทรศัพท์เนี่ยมีภาษาไทยด้วย ขอกดดูภาษาไทยหน่อยได้ไหม คืออะไร เลือกภาษา เราเลือกภาษาไทยก่อน
ยินดีต้อนรับสู่ M Hotel สิงคโปร์ ฉันเป็นผู้ช่วยสำหรับการเข้าพักของคุณ
อ๋อ
ฉันสามารถช่วยเปิด และปิดไฟตอบคำถามที่พบบ่อยแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกของโรงแรม และแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้เคียงหากคุณมีคำถามใดๆเกี่ยวกับโรงแรมโปรดพูดคุยกับฉันโดยพูดคำที่เรียกใช้ว่า
น่าจะเหมือนกับที่คุณหมิงค่ะเฉาตู้เฉาตู้อ่ะ
Hello AI หลังจากเข้าสู่หน้าจอหลักแล้ว ฉันจะพร้อมให้บริการคุณ
ค่ะ ให้ เปิดทีวี
对不起，
ได้ไหม
侬个小时候破阿人的问。
<laughs> ไม่รู้ลอง
哎，ภาษาไทยเนี่ย比较开路了。
นี่ไงก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนภาษาก่อนนะคะ ดูซิว่าอยู่ตรงไหน
Hello AI，关灯。
เดี๋ยวไอเทล เอาใหม่
โอ้ยอย่ายิ้มเลยนะที่ได้ยินคำนี้ถ้าพูดถึงกวนตีน
<laughs> คุณตีน <laughs> ไม่ใช่ เอาใหม่โอเค
关灯，别发，他 妈不关灯啊！他妈一个！
No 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 ไอยุทธไอนี่ไง เดี๋ยวกันนะเมื่อกี้เราใช้เป็นภาษาไทยใช่ไหม แล้วกุนตึงภาษาอังกฤษ
关灯，你妈关灯，操你妈！啊，来。